โฆษณา ร้าน TNT Shop บริการเติม Robux rate 6 และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux rate 5 และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในแบบDemon Tower Defense นะครับ Simulator นั่นเองวันนี้นะครับเราก็จะมาแจกโค้ดแล้วก็รีวิวเจ้ามูซันนั่นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับวิธีการเติมโค้ดนะครับผมก็กดโค้ดตรงขวามือนี่ครับที่เป็นรูปนกเนี่ยแล้วเราก็ใส่โค้ดลงไปนะครับโค้ดเนี่ยมันก็เป็นโค้ดเก่าที่มีมานานแล้วนะครับมีทั้งหมด4โค้ดเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ให้นั่นเองนะครับผมก็ลองไปเติมมาดูนะครับผมก็จะได้เงินแบบเศษเงินนิดๆหน่อยนะครับ ไม่ได้อะไรมากมายนะโอเคต่อมานะครับเราจะมารีวิวเจ้ามูซันตัวละคร 5 ดาวตัวใหม่นะครับที่เพิ่งมีเข้ามาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็สามารถหาได้ ด้วย 2 วิธีนะครับวิธีแรกคือสุ่มตู้นะครับผมก็คือการ summon แล้วก็สุ่ม การออกของเขาก็คือ 1% นะครับรู้สึกเหมือนจะไม่มีการันตีนะครับก็สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับนั่นก็คือการ เขาเรียกว่าไงฟิวชั่นใช่ไหมคือการรวมครับเอาตัวละคร4ดาวนะครับสุ่มไปอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งตัวละคร5ดาวปัจจุบันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2ตัวนะครับนั่นก็คือกิยูกับมูซันนั่นเองนะครับซึ่งกิยูเนี่ยปัจจุบันพี่ก็มีแล้วเนาะ5ดาวตัวนี้นะครับผมก็ถ้าได้กิยูมาก็คือเกลือนะครับเพราะว่ากิยูไม่ค่อยโหดนะฮะ แต่มูซันโหดนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปรีวิวกันดีกว่านะครับเพราะว่ามูซันมันก็ เป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปโหมด story แล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาโหมด story ของเราแล้วนั่นเองนะครับมาถึงนะครับให้หาตัวป้าแก่ๆเงี้ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าภายในเกมเนี่ยจะมีป้าแก่ๆทั้งหมด3ดาวนะครับก็คือมี1ดาว2ดาว3ดาวนะครับตัวละครของพี่เป็นตัวละคร3ดาวนะครับผม ก็มาถึงก็วางป้าแก่แล้วก็อัพขั้นไปนะครับเวลาเล่นเนาะอันนี้เป็นเชิง วิธีการแนะนำนะครับในการเล่นนะป้าเนี่ยก็หาได้ง่ายๆนะครับก็คือเหมือนกับมุซันเลยสามารถหาจากการ summon หรือการ ฟิวชั่นนะครับแค่นั้นแหละแต่ส่วนตัวคิดว่ารอตู้ summon ออกมาแล้วก็สุ่มดีกว่าครับเพราะว่า rate ของป้าเนี่ยค่อนข้าง อะไรค่อนข้างออกง่ายนะครับส่วนตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครปั๊มเงินตัวเดียวภายในเกมนะครับที่มันสามารถปั๊มเงินได้นะครับผมคลิปนี้พี่ก็จะลงแต่แค่มูซันเนาะเพราะว่าพี่มีมูซัน2ตัวนี่ครับ แล้วก็จะมีตัวฮิวเลือดไว้ฮิวนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเราไม่ต้องรีวิวอ่ะเพราะมันโหดเหมือนกันนะครับ แต่ตัวละคร5ดาวเนี่ยพี่คิดว่าหลายคนน่าจะหายังไม่ค่อยได้นะครับบางคนอาจจะมีแล้วแหละอาจจะไม่ใช่มุซันว่ากันไปนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยก็เวลาเล่นก็ทำแบบพี่นะครับ พอมันถึงใกล้ๆช่วงที่จะถึงบ้านเราแล้วเราค่อยเอามุซันไปวางนะครับผม ง่ายๆเลยนะฮะอ่ะตอนนี้มันจะใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะเราไปวางดักไว้ก่อนดีกว่านะครับเราสามารถauto skip wave ได้นะครับโดยการกด setting แล้วก็กด auto skip wave ประมาณนี้นะครับผม โอเคมูซันตัวเดียวสามารถแบกไหวไหมสำหรับต้นเกมต้นเกมจริงมีตัวละครที่เก่งกว่านั้นนะครับ อย่างเช่นอาคาสะอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างดีนะต้นเกม แต่ถ้าเราแบบจะมารีวิวมูซันก็มูซันดีกว่านะครับตัวเดียว มูซันเนี่ยต้นเกมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า เขาเรียกว่าไงอะ ตัวละครเขาค่อนข้างแพงครับกว่าจะเขาอัพขั้นได้เนี่ยกว่าเลือดเขาจะเยอะเนี่ยมันค่อนข้างแบบนานนะเนาะ นะครับก็ใช้เงินตั้ง 2,000 นะในการอัพขั้นขั้นต่อไปนะครับมูซันเนี่ยตีธรรมดาก็จะเป็น AOE แบบเมื่อกี้เนาะที่น้องเห็นนะครับแล้วก็จะมี skill นะครับผมนี่หลอด skill ของเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับนี่เดี๋ยวรอดูนะรอ skill เต็มปุ๊บนะครับเขาจะทำ damage นะครับผมนี่ดูเหมือนจะ stun ด้วยนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราอัพมูซันก่อนนะครับสักหนึ่งขั้นเนาะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมูซันเราแตกนะครับอ่ะโอเคขั้นแรกก็จะเห็นนะครับว่าเลือดของมูซันเนี่ยมีอยู่500นะครับพออัพขั้นมาปุ๊บมูซันก็จะมีเลือด1,250นะครับ เลือด1,100เนี่ยถามว่า โหดแล้วไหมก็พอตัวนะครับสำหรับมอน ป้อมเรามาถึงเริ่มเกมเลือด1,100นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ ก็ถือแบบยืนแทงมอนได้แล้วนะครับช่วงต้นเกมสบายมากเลยนะครับเดี๋ยวเราขออัพป้าอีกสักหนึ่งขั้นหนึ่งนะครับโอเค เราก็มาดูมูซันต่อนะครับมูซันเนี่ยตอนเปิดเกมมา damage เขาจะอยู่ที่150นะครับแต่พออัพขั้นมา1ขั้นเนี่ยก็ damage ก็จะเป็น200ระยะก็จะเพิ่มมา1นะครับ cooldown ในการตีก็จะลดลงนะครับจาก 2.3 เป็น 2.1 อ่ะดูตรงนี้ส่วน skill เนี่ยทำ damage ยังไม่อัพขั้นเนี่ยก็คือ damage อยู่ที่200นะครับพออัพมาเนี่ยก็จะเป็น300 cooldown skill ก็คือการปล่อย skill ของเขาเนี่ยจะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ3วินั่นเองนะ มูซันก็จะตีแรงมากเลยปุ๊บปุ๊บแล้วตีเป็น AOE นะครับพี่แนะนำว่าให้มูซันวางเป็นแบบคู่อย่างเงี้ยนะครับถ้ามี2ตัวนะวางคู่แต่ถ้าเป็นเดี่ยวเนี่ยก็วางสักมุมหนึ่งแล้วกันนะอันนี้พี่แนะนำนะครับผม เพราะมูซันเนี่ยเป็นตัว เรียกว่าตัวละครตี AOE ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตัวรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โหดใช้ได้เลยนะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 3,250 นะครับผม ก็จะตีเป็น300นะตอนนี้ก็ตีแรงขึ้นระยะในการตี AOE เขาก็จะมากขึ้นนะครับ skill ก็จะเท่าเดิมนะแต่ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับผม นี่ตอนนี้เป็น450แล้วนี่นะครับจะเห็นว่า cooldown skill ลดลงมาเยอะเลยนะครับเมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่อัพขั้นก็คือ5วิเลยนะถือว่าค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับและ cooldown นั่งเร็วนะครับเลยเป็นมุซันเนี่ยวางแค่ตัวเดียวก็สามารถจบ story บางด่านได้แบบสบายมากๆเลยนะครับอัพขั้นต่อไปนะครับผมก็ 5,000 นะตอนนี้จะเห็นนะว่ามูซันเลือดประมาณ 2,000 ละภายในเกมในปัจจุบันเนี่ยมีตัวเลือด ประมาณเนี้ยน้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราอัพอีกหนึ่งขั้นนะครับ 5,000 ปุ๊บมูซันจะจบที่เลือด 3,000 นะครับ damage ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าตีทีละ 500แหละระยะในการตี AOE ของเขาก็จะกว้างขึ้นเห็นไหม ปุ๊บ ตีไกลขึ้นครับ unit เนี่ยก็โอ้โหเดินมาก็โดนเลยนะไกลๆถ้าวางเหลี่ยมดีๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับมูซันตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นตัว 5 ดาวนะครับตัว 5 ดาวเนี่ยในเกมมันมี 2 ตัวอย่างที่บอกนะครับคิวนี่คือเทียบไม่ติดเลยนะครับมูซันเลยค่อนข้าง OP มากนะครับณปัจจุบันอารมณ์คือตัว meta ใหม่นั่นแหละนะครับผมตอนนี้ก็จะเห็นว่ามูซันตีเร็วขึ้นมากๆนะครับ unit นี้แทบไม่ทันเลยนะฮะวิ่งมาไม่ถึงตัวเขาก็โดน skill สาดไปนะครับ ส่วน skill นะครับก็จะทำ damage อยู่ที่ 650 นะครับ cooldown อยู่ 16 วินะครับหายไป 4 วิเลยนะอัพขั้นสุดท้ายเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับตอนนี้เราก็รอของ drop อยู่นะครับว่าดูซิว่าถ้าของ drop มาแล้วใส่ของ damage ลงไปเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ drop เลยสักแอะนะ <laughs> ก็จะเห็นนะว่าด่าน story เนี่ย2/2เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับตัวละคร 5 ดาวนะครับแค่ตัวเดียวก็น่าจะไหวนะเท่าที่พี่คิดนะครับ ก็หาตัวฮิวเลือดมาช่วยฮิวไว้หน่อยนะครับเผื่อแบบบอสมาเงี้ยนะครับมันต้องยืนแลกนิดนึงพอสมควรนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับอันนี้นะ น้องหาตัวอะไรก็ได้มาวางดักไว้ข้างหลังนะครับแล้วเอามูซันเนี่ยมายืนเปิดตรงนี้ครับเนี่ยมายืนเปิดตรงนี้มันจะโหดมากๆเลยเว้ยคือมูซันตีโป๊ะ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 แตกเลยนะครับแป๊บเดียวจบนะครับผม แต่เนี้ยเราก็จะมา test skill ให้ดูเนาะ test อะไรให้ดูนะครับ ส่วนตัวถือว่าโกงมากตัวนี้นะครับถ้าน้องเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าสุ่มได้มูซันจริงเนี่ย ควรหาป้ามาฟาร์มเงินให้เขาแล้วก็เอาตัวละครเขามาเล่นนั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราวางตัวละครฮิวเลือดนะครับตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรายัดมูซันไว้ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ตังค์ไม่มีฮะเห็นไหม unit ออกมาเยอะมากเลยมาดูกันว่ามูซันจะปิด job ยังไงนะครับ skill สาดไปก่อนเลยนะครับ เนื่องจาก มันจะไม่ดีตอนเวลาเขาชาร์จ skill เต็มแล้ว unit เพิ่งมาเจอตัวแรกนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะเห็นไหมดูดิ easy TLE ครับ ซึ่งตัว TLE อารมณ์คล้ายๆเมื่อก่อนซาเนสึจะเป็นตัวละครที่เซนิสึ จะเป็นตัวละครที่ โคตรโคตรโกงครับปัจจุบันก็ค่อนข้างแบบ กระจอกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาวางมูซันตัวนี้นะครับปุ๊บแล้วเราก็อัพขั้นครับ โอเคฟันตีตีตีปุ๊บจึ๊บเห็นไหมเนี่ยแค่อัพแค่ขั้นเดียวเขาก็ไหวแล้วนะไม่จำเป็นต้องอัพ max เลยนะครับ เนี่ย พอก็ตีทีละ200 unit ก็ เลือกแค่200ครับ สบายมากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะก็ลองหากันมาใช้ดูนะครับส่วนตัวค่อนข้างอวยนะครับเพราะมันเป็นตัวละครที่เคลียร์ unit ดีนะครับ the แบกของจริงนะครับผมหาไว้สัก2ตัวเป็นอย่างต่ำนะครับอันนี้พี่แนะนำ นะครับผม จะเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับไปเล่น story mode ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มูซันเนี่ยจะวาง เขาเรียกว่า1ตัว1ช่องต่อ1ตัวดีกว่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างโกงอ่ะเนาะเขาก็เลยแค่1ช่องต่อ1ตัวนะครับถ้าวางหลายตัวเนี่ยโหมันจะโกงมากเลยนะครับอย่างเช่นอาคาสังเนี่ยวางได้2ตัวนะครับ หรือ อะไรกันมีตัวอะไรโกงๆบ้างวะตอนเนี้ย <laughs> ส่วนตัวก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวไอตัวนี้พี่จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะไอตัว ที่หนึ่งของ อสูรนะพี่จำไม่ได้โหดมาก อ่ะนี่ก็ถึงเวฟสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จบแล้วเป็นที่เรียบร้อยง่ายๆนะครับผมถ้ามีมุซันนะครับแล้วก็ตัวปั๊มเงินเนี่ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวมุซันนะครับ อยากให้สอนเล่นหรืออะไรเดี๋ยวทำในคลิปหน้าให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้เทคนิคในการเล่นช่วงแรกช่วงหลังนะครับผมซึ่ง การฟาร์มเงินเนี่ยก็เกมนี้ก็อาจจะ ใช้เวลานานกับเกมอื่นๆเนาะแล้วก็มีเทคนิคอะไรต่างๆต่างๆนานาไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้สอนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ พี่ก็จะได้ตั้งใจทำเนาะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ไปแล้วครับบายครับผม